สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่โรงแรมผึ้งน้อยนะคะ แล้วตอนนี้โรงแรมผึ้งน้อยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เราอยู่ห้องอีกห้องนี้ไม่ใช่ห้องเดิมนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เราดูทั่วห้องก่อนว่าว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะ นี่ที่พักของเรานะคะวันนี้
อันนี้ก็เป็นกรอบรูปภาพค่ะ เป็นรูปภาพนะ
ได้ค่ะ
ตรงนู้นก็มีค่ะ
มีนะคะ แล้วก็พัดลมสีสันสวยมากเลยค่ะ
แล้วอะไรนะคะก็เป็นสติกเกอร์เอาไว้ติดนะคะ เขาเอามาแปะไว้นะ
น้องเพลงชอบไหมคะ
ชอบค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ เพราะมีผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ ที่จริงผู้หญิงได้อยู่เก้านี้ผู้ชายก็อยู่เก้านี้ แต่มันอยู่เก้านี้กัน
โอเค
อันนี้ค่ะเราจะพาเราตอนนี้นะคะ เราจะพาไปดูเก้าอี้กันค่ะว่าเก้าอี้นะคะเป็นยังไงนะคะมันมีสามอันนะคะตรงนี้
อ่ามีโซฟาตรงนี้นะคะโอเคค่ะอืมบ๊ายบาย
ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะแล้วเราพาไปดูกันค่ะ
อ่าได้ค่ะ
อ่าแล้วอันนี้ก็คือหมอนนะคะ เอาไว้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้
โอเคค่ะ
จับไว้วางแล้วอันนี้นะคะเป็นที่วางของ
แม่ไม่ได้เก็บของเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นแป้งค่อยถ่าย
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็พวกเครื่องสำอางแล้วก็อันนี้ค่ะพับลงตู้เย็นเดี๋ยวกินกินน้ำให้ดูมันนี้
อ่ะเอ๊ะระวังค่ะ ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจค่ะหนูขอเอากระดาษทิชชู่มาเก็บ
โอ้ เดี๋ยวแม่เอาให้แม่จะแตกเอาแม่จะแตกโอเคบ๊ายบายก่อนค่ะ
นี่ไปค่ะขอ